นอกจากกรรมเก่าจะเป็นพื้นฐานการเกิด และกำหนดโครงสร้างใหญ่ของชีวิตแล้ว กรรมเก่ายังมีเวลาสั่งสมพลังนาน เหมือนดอกเบี้ยทบต้น และยังมีปริมาณมหาศาล เพราะไม่รู้ว่าสั่งสมรวมกันมากี่ล้านชาติ เมื่อเทียบกับปริมาณกรรมใหม่จึงมากกว่านั่นเอง แต่อย่าคิดว่ากรรมปัจจุบันอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีความหมายนะครับ กรรมเก่าเราก็ต้องยอมรับ หรือแก้ไขด้วยกุศล แต่กรรมในวันนี้มีค่ามากกว่าครับ เพราะเป็นกรรมที่เราควบคุมได้ และจะถูกคูณเป็นผลตอบแทนให้เราในวันข้างหน้า จนบรรลุถึงเป้าหมายความสุข หรือพ้นทุกข์ได้นั่นเอง ดังนั้นอย่าท้อใจที่เห็นผลน้อย แต่ให้มุ่งมั่นทำต่อไป เพราะการเดินทางในสังสารวัฏเป็นการเดินทางระยะยาว ไม่ใช่ระยะสั้นครับ ซึ่งกรรมเก่านี้ก็สามารถทำให้เบาลงได้เช่นกันด้วยเทคนิค สาม ข้อนี้ครับ หนึ่ง พัฒนาจิตให้ตั้งมั่นในศีล สมาธิ ปัญญา เพราะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดบุญมาก กรรมก็เหมือนเกลือครับ ส่วนบุญเหมือนน้ำ ใส่น้ำเพิ่มให้เยอะ น้ำก็เค็มน้อยลงจนดื่มได้ และจิตที่มั่นคงกว่า ย่อมหันไหวต่อวิบากกรรมน้อยกว่า ซึ่งผมได้วิเคราะห์น้ำหนักของบุญกิริยาวัตถุทั้ง สิบ ข้อไว้ในคลิปก่อนให้แล้ว สอง ยอมรับผลกรรมเก่าโดยไม่สร้างกรรมไม่ดีใหม่เพิ่ม พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลที่ยอมรับผลกรรมโดยไม่โกรธ ไม่ฟูมฟาย ไม่สร้างกรรมซ้ำซ้อน ไม่สนองด้วยกรรมใหม่ ไม่โต้ตอบแบบที่เป็นอกุศล ย่อมตัดวงจรการเวียนว่ายได้ แม้จะเคยทำกรรมหนักไว้ หากในภายหลังสำนึกผิด เปลี่ยนตนเองอย่างจริงจัง กรรมนั้นก็อาจเบาลง หรือหลีกเลี่ยงผลรุนแรงที่สุดได้ และหากหันมาสร้างกรรมดีหนักๆสม่ำเสมอ ด้วยเจตนาบริสุทธิ์และแรงกล้า จนกรรมดีมากพอ ก็จะกลบกรรมเก่าให้เบาลงได้อีก สาม หมั่นอโหสิกรรม ให้อภัยกันเพื่อให้กรรมที่คนอื่นทำต่อเรา ไม่ต้องวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือหมดโอกาสที่จะให้ผลแล้ว คำคมประจำวัน อดีตคืออำนาจ แต่ปัจจุบันคือโอกาส คำถามประจำวัน ถ้าคุณมีกรรมหนักเคยก่อไว้นานแล้ว คุณจะเลือกรับมันในชาตินี้ที่คุณมีสติในการรับมือกับความทุกข์ หรือจะเลือกไปรับชาติหน้าที่ไม่แน่ใจว่าสติคุณจะพร้อมหรือไม่